ปีนี้เชียร์เข้า 34 แล้วอะค่ะทำงานตั้งแต่อายุแบบ 15 มันใช้ทุกอย่างหนักมาโดยตลอด ยิ่งกับคอลลาเจนเองเนี่ย เมื่ออายุมากขึ้นการผลิตมันลดลงตามวัยอยู่แล้ว ซึ่งเป็นสิ่งที่เราต้องพยายามเสริมมาตลอด นี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เชียร์เลือกทาน ไม่ใช่แค่เรา คือเชียร์เป็นคนดูแลครอบครัวหม่าม้าปีนี้ก็ 64อะค่ะ เราจะเห็นมาตลอดว่าเขาออกกำลังกายที่ไม่สมบูรณ์นะคะ ต้องบอกอย่างนี้ คือพอเขาทำแล้วเขารู้สึกเขาทำไม่ได้ เราก็ต้องให้เขาค่อยๆ ฝึกทำแล้วก็เสริมตัวชาเม่คริสตัลคอลลาเจนนี้ไปให้เขาค่อยๆทาน มี 3 ชนิดคอลลาเจนก็คือ dipeptide tripeptide ซึ่งอันนี้สกัดจากปลาน้ำจืด ใครที่แพ้อาหารทะเลก็ทานได้ อีกหนึ่งชนิดที่สำคัญเลยก็คือตัว Type 2 มีวิตามินซีบวกอยู่ในนี้ และสารสกัดตัวคอลลาเจนนำเข้าจากญี่ปุ่น 1 ซองเนี่ยพลังงานแค่ 20 กิโลแคลอรี่เท่านั้นเอง ไม่มีไขมัน ไม่มีน้ำตาล ไม่มีกลิ่นคาวปลาอย่างแน่นอน ผสมกับเครื่องดื่มร้อน เครื่องดื่มเย็นเขาจะไม่ทำให้เปลี่ยนรสชาติ คือเขาจะเป็นลักษณะเป็นซองแบบนี้ค่ะ ซึ่งมันจะสะดวกมาก แต่ต้องบอกว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคือไม่ใช่ว่าเรากินคอลลาเจน1ตัว แล้วมันหมายความว่าเราจะหายเลยไม่ใช่นะคะ แต่ว่าเราต้องมีการค่อยๆกายภาพ ค่อยๆยืดเหยียด เราต้องทานอาหารหลากหลายให้ครบ 5 หมู่ ออกกำลังกายเป็นประจำ และจะทำให้ร่างกายแล้วก็แข็งแรงและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ชาเม่นี่คือจริงๆแล้วต้องบอกว่าเป็นแบรนด์ที่อยู่มา 10 ปีแล้วนะคะ แล้วก็ปีนี้เข้าปีที่ 11 แล้วด้วย ฉะนั้นแล้วเรื่องคุณภาพมั่นใจได้อย่างแน่นอนเลย แล้วก็ไม่ใช่แค่เพียงเชียร์กับครอบครัวค่ะ อย่างคุณแอนซิเรียมก็เลือกทานเป็นประจำคุณแม่ยังสาว คุณแม่ยังสวยจริงๆ
ค่ะ
แล้วคือการดูแลเขาใส่ใจอยู่แล้วแล้วก็ยังมีอีกหลาย
ค่ะ
ๆ ท่านคุณพลอยชิดจันทร์วิเจจ๋าวิเจพิตต้า คุณยิปซี อันนี้ก็เป็นสายสุขภาพนี่ก็เป็นอะไรที่อยากจะแนะนำค่ะ